สวัสดีครับวันนี้ครับผม คือวันนี้ลูกพามาเที่ยว มาเที่ยวอยู่ วิวสวยมากที่ปากช่อง
มวกเหล็ก
วิวสวยมากครับแต่เราจะได้ถ่ายกันดูอีกทีหนึ่งวันนี้ เพื่อลูกพามาเที่ยวลูกใช้จ่ายหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมจะมีเกมให้ลูกเล่น มันจะมีแบงค์พันอยู่3ใบ แล้วแบงค์20 4ใบ แล้วแก้ว1แก้ว8ลูก จะให้พวกลูกจับอยู่6ลูก6ใบ
6 คน
มันจะเอาตังค์ใส่ไว้ 1,000 ใส่ไว้ในแก้วนี้1ใบ ครับนี่1ใบแล้วเราจะคว่ำไว้
นี่คว่ำไว้แบบนี้นะคะ
ปึ๊บ
นี่ก็
อย่างนี้
อีกหนึ่งใบ
อีก1ใบ ใส่ไว้
แล้วก็คว่ำไว้
คว่ำไว้ แบงค์พันอีก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบค่ะ
1 ใบ
วันนี้แบงค์พันเราจะมี3ใบนะคะ
แบงค์พันเราจะมี3ใบปึ๊บ
นี่
ตอนนี้แบงค์
แล้วก็จะเป็น
20เรามีอีก4ใบ80 บาท เพื่อเราจะใส่เราจะมาลอง
มาดูว่าใครจะโชคดี
ความโชคดีของเขา เพื่อจะได้ช่วยลูกจ่าย
อ้าวพอใส่เองก็เริ่มงงแล้ว
มีตังค์
นี่ค่ะ
1แก้วที่จะไม่มี
ใช่ คือหนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะ เปอร์เซ็นต์การได้เนี่ยคือได้เยอะมาก
มันจะเหลืออยู่2แก้ว ที่จะไม่มีตังค์
2แก้วเนาะ
ใช่ เราจะสลับหมุนไปอย่างนี้
แก้วเดียว แก้วเดียวที่ไม่มีตังค์
แก้วเดียวแก้วเดียวไม่มีตังค์
ใช่ แล้วก็จะสลับไปนะคะคอยเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เท่าไหร่ แล้วเราก็ใครจับได้อันไหนเราก็จะเขียนชื่อไว้
มันจะมีแบงค์พันอยู่ 3,000เพื่อเราจะช่วยลูก
ก็คืออยากให้เขาร่วมสนุกอยากให้เขาเล่นเกมด้วยนะคะ
ผม
จะได้เป็นสีสันนี่
ไม่เคยมาเที่ยวกับลูกเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แดดโทรมาลูกสาวอายุ
28 29แล้ว
28 แล้ว ไม่เคยได้มาเที่ยวกับลูกสาว ครั้งแรก เขาจ่ายออกให้ผมหมดทุกอย่าง ผมดีใจมาก ที่ลูกสาวพาผมมาเที่ยวอยากให้พ่อเที่ยว เพื่อนในครอบครัว ไม่เคยมาเที่ยวเลยในครั้งแรกโอเคครับเลยเดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์ลูก
นี่
เพื่อให้ลูกจับ
ชื่อ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ลงไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เดินลงมาข้างล่างแล้วนะคะกำลังปาร์ตี้หมูกระทะ มาแล้ว
เริ่มที่ใครคนโตก่อนพี่โตแก่สุด ทุกคนเอาอะ เอาเลยนะเอาเลยไหม
มีตังค์อยู่7แก้ว
เอาอันไหนก็เขียนชื่อไว้
โหแก้วเดียวเหรอที่เป็นตังเปล่าอ่ะ
มีตังค์เปล่าอยู่แก้วเดียว
นี่
โอ้โห
สาธุนะมี
โคตรโชคร้ายนะใคร
นะอู้
ช่วย
ได้
ตาจ๋าช่วยหนูด้วยนะอู้กับตาช่วยหนู
ดีขนาดไหนอ่ะ
หนูไม่
ด้วย
ไม่รู้เลยถ้าเกิดแก้วว่าออกก่อน
อะไรมาก
อันแรกด้วยการจับ
<laughs> ยกมือแล้วอะ
แล้วก็เขียนชื่อในตูดแก้ว
มีปากกาเหรอ
ขอให้ลูก ได้ใบที่
พอแล้วเปล่า
ใหญ่ๆ
ตาสินตา
เปิดตัวเปิดเลย
รู้สึกรักแก
ได้ไหมมันเป็นอายไลเนอร์เอาแกะออกเลย
อ๋อที่หลังเตรียมมาก่อนได้ไหมอะ
<laughs> ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันเปิดออกแล้วนะน่ะ
อะไรเนี่ย
อายไลเนอร์ ของมันต้องมี
ถูกจะตากับตรงนี้ ต่อไป
นี่
ใครดีใครว่าใครจะเป็นคนโชคดี โอ้ดูท่าทางเขียนแล้วกัน
<laughs> อ่ะคนที่สองค่ะ
พ่อไล่ลำดับอายุหรือใคร
อะไรก็ได้ใครก็ได้
พี่จอนรู้ไหมเนี่ยว่าอันไหนไม่มีตังค์
ไม่
ไม่รู้
โอเคไว้สามแก้ว
รู้คือหมุนหมดแล้วคือหมุนหมดแล้ว ใครโชคดีกันทุกคนลูกๆแล้วพ่อจะได้เป็นส่วนร่วมที่ว่าให้ได้แบ่งใหญ่ ทำเอาลงคาถากันแล้วตอนนี้
มาจ้ามาจ้า
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยี่ยมได้หมดเลย
เอง ทำบุญกันทุกคนวันนี้ทำบุญกันทุกคน
สายมู
ไปโชคก็โชคดี
พ่อไม่อยากโชคดีหรอก
อ้าวไม่โดนเหรอ เอาไป อ้าวไม่มีสงสัยดวงไม่ดีเดี๋ยว
หูมั่นใจมาก
หมื่นเลยเหรอ
<laughs>
บาทพอ
เอามาทุกคนเลยมา
จะให้พ่อ 10,000 ใช่ไหม
ให้เขาทุกคนเถอะ พ่ออยากให้ได้กันเพื่อจะได้ช่วย
10,000 เกมพี่ยุมา ไปแอบเปลี่ยน
พ่อก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ขอไปยุโชคร้ายไม่ได้ทุกทีพี่ยุพักหนูเลยก็ได้นะ
ดูดีๆอ่ะ เกลียแก้วแต่ละแก้วไม่เหมือนกันนะ
ฉันถ่ายวิดีโอไว้ด้วยอีกก็ได้
นี่มีแล้ว
ถ่ายทำไมนักหนา บ่นแทนพ่อ
ไม่ดู ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายเป็นรูปอ่ะ
มีตังค์หมดทุกแก้ว มันจะเหลือแก้วหนึ่งที่ไม่มีตังค์
โอ้100%ด้วย
100% อีกสองคนอ่ะ เอาเหลือสี่ลูก
เอาให้ได้นะ
โอ้ตามไม่เรียกเลยเว้ย
โอ้
อะไรนะอินฟูอะไรนะ
ผมเพียงเหรอ
อ้าวพี่ได้ท่องไหมของพระพี่นี่แหละเขาต้องโอม
โอ้
เกมสวดมนต์
ไปไหว้พระพิฆเนศมา
เอามาหมดเลย
ไกลเพื่อนเลย
เคยเป็นพระก็สวดเราเลยเคยสะสมมา
อืม ได้แน่นอน
โอเค
โอเค
ได้แน่นอน
อันนี้เราก็ได้หมดแล้วนะครับได้ชื่อหมดแล้วเจนน้องแจนน้องจอย ยุ
ได้หมดทุกคนละ
ได้หมดทุกคนละ
มาเปิดกันบัตรเนี่ย
เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอก่อน อันนี้จะถ่ายลง story
เออแล้วส่งให้ฉันด้วย
ตอนนี้เราจะเปิดไอ้ตัวนี้ก่อน สองเนี้ยที่ว่าไม่ได้จดเนี่ย
ที่
จะเปิดอันที่ไม่ได้เขียนก่อนอ่ะ
ใครจะเป็นเปิด จอยก็ได้
ตามอายุตามอายุ
ไม่เปิดมาเลย
เปิดเลย
นะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง โอเค เอาโชคดีไปเอาโชคดีไป
มีคนไม่ได้
ยังเหลืออันนึงเหลืออันนึง
เนี่ยโชคดีไป
แบงค์เล็กออกไปแล้ว
แบงค์เล็ก
รีบเปิดวิดีโอหนูจะหมด
อย่าให้เจอแบงค์ใหญ่นะ
หนึ่ง
สอง
สองอย่างนี้ดิ
โอ้
ออกไปแล้วครับตอนนี้
ย อุ้ย
โอ้ยต้องมีของ
ออกแล้วครับ
ตัดไปหนึ่ง
แก้วใครไม่ได้
โอ้ย
แล้ว
ใครไม่ได้หนูนะของเยอะนะ
แบงค์พันตัดไปหนึ่งแล้วจ้าแบงค์พันจ้า
เปิดทีละคนของใครของมัน
หนูก่อน
ใครจะดวงดี
หนึ่งสอง ยังไง
โอ้ย โอ้
เอาไปตรงหนูเอาไปนี่เอาไปตรงหนูเอาไปดิ
นี่โฉมหน้าคนที่ได้แบงค์พันคนแรก
ยี่นี่คุยเก่งดีจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอม
โอม
โอ้
เกมเราเปิดพร้อมกันเกมเราเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเราเปิดกัน
เฮ้ย
มีคนไม่ได้คนหนึ่ง
พี่ย้อยพี่ย้อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
หนึ่ง
หนึ่งสองไป
แล้วก็ถามนะ โอเค
โอ
นี่เป็นผล้ให้รู้นะครับนี่
ย นี่โฉมหน้าผู้ได้แบงค์พันนี
โอเค เอาพ่อไม่ได้เอง
่ สองคนนี้
เอาพ่อไม่ได้เองเอาโอเค
ว้าว
พ่อให้ตั้ง6 คนเลยนะ อันนี้พ่อไม่ให้นะ
ครับพ่อของครับ
โอเค คุณพ่อเก็บ
อันนี้พ่อไม่ให้นะ
ได้
อะไรไปเลยหนูกลับบ้านแล้วจอยหนูขอโทษนะที่หนูขายตามช่วยพี่จอยไม่ได้ขอโทษ
คือเกมต้องเป็นเกม
รู้สึกว่าหนูโชคดีอ่ะหนูกลับบ้านแล้วนะ
เกมต้องเป็นเกมนะ ธรรมดาไม่ให้พ่อเหลือก็ได้
ใช่อุตส่าห์ให้จับแล้ว โอ้ย
หมดไปแล้ว
เป็นไงเป็นว่ากระถาโอม
ยอดสุดยอดสุดยอดนายแน่มาก
โอ้ได้กับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะ
ลองดีที่สุด
อันนี้เราให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะคะว่า จะได้แบงค์พันอีกหรือเปล่า
เอาพร้อมนะพ่อให้โอกาส
ก็ต้องลังเลใจละ
พี่จอยตอนนี้
ไม่อ่านชื่อดีกว่าหลับตาจับ
อ้าวรู้ว่าจะ
พ่อ จะใส่ที่อันที่คนดวงดีที่สุด
ดวงดีหรือเปล่า
ก็คิดเอา
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย
เชื่อใจได้
มีชื่อพ่อแกไหมจอย ฮะ
ให้คนที่ว่าดวงดีที่สุดไม่มีโอเค
ไม่มี
คนได้แบงค์พันก็มีตั้มกับเกม
พร้อม เขาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเอาให้ได้ลูกเอาให้ได้ลูก เอางี้อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อเอาออก
ไม่ต้องพ่อไม่ต้องพี่อยากดูดวง
เฮ้ย
พ่อให้ออกไปนึง
เอา
เอาพ่อบอกได้เลยพ่อบอกใบคนที่ดวงดีที่สุดชื่อในนั้น
เอา
หนูอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไปดูจังหวะเอาหนาเองหมดอ่ะ ทุก ต้องใบ เฮ้ยไม่เอา
ถ้าได้อีก1,000ก็พุ่นไปอีกหลาย
ไม่ โกงอ่ะ
ทำไม
ไม่ยังไม่ต้องโกงหรอก
พ่อให้ออกใบหนึ่งเลยนะ แล้วพอให้ออกกี่ใบนึงอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้ ยเอ้ยเอ้
พี่จอยก็ต้องเลือกหนูกับไอ้ตั้มสองคนพี่จอยเลือกเอาว่าจะไอ้ตั้ม
ย
พ่อให้โอกาสครั้งเดียวนะครั้งสุดท้ายด้วย
นั่นเลยนั่นเลยพี่จอยเลือกเลย
โอเคไหม อุ้ยไม่เปิดโอเคไหม
เอ้ย เปลี่ยนใจไหม
อันนี้ไม่มีแล้วแหละโอเค
เนี่ยมันมีสองคนเนี้ย
เปลี่ยนไหม
เอ้ยเปลี่ยน
แน่ใจ
ใช่มีตัวนี้สองคน
โอเคเอาดูแก้วนั้นเอาดูทีละใบ
อ่ะดูนี่ก่อนเกล หนึ่งสองว้าว
เอาแล้วมันรอดตัวไปแล้ว
เปิดพร้อมกันอันนี้ต้องเปิดพร้อมกัน อันที่เลือกอยู่ขวามือใช่ไหม
หนึ่ง สองสามว้าว
เมื่อกี้นี่ร่องอันไหน
โอม อันไหน โอมโอม
ว้ายได้
ก็ให้โอเคอ่ะ
ใครอมวะตั้มเหรอ
โอเคโอเค
เดี๋ยวโทร
ปาก
ในที่สุดก็
อมจริงๆด้วย
โอ้รอบนี้ได้เต็มเต็ม 3,000ค่ะ
มีรอบที่
หนึ่งสองสาม
กับกล่อง
มีกล่องให้เลือก กับ
ระหว่าง
กล่องปริศนาระหว่างกับเงิน20 บาทลูกจะเลือกอะไร
ระหว่างเงินสดกับระหว่าง
ทำไมถึงเลือกกล่อง
กล่องปริศนากับระหว่าง ไม่กล่องไปลุ้นเอาดีกว่า
กล่องกุ้งกันนะ
โอเค มั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจ
โอเคเลือกกล่องโอเค
จอยนะซากุ้งจอยซากุ้ง
หนึ่ง
จะ
อ้า
อะไรอ่ะ
แบงค์500ดูพี่อยู่หน้า อยู่หน้า
ทำไมถึงเลือกซากกุ้งนั่นแหละ
พ่อให้เหรอ
ทำไมถึงเลือกซากกุ้ง
พ่อทำไมให้เยอะแท้อ้าวพ่อไปเอาเงินมาจากไหนนะคะล่ะเฮ้ยเริ่มสงสัย
จอยจอยนั่งนานๆ
ก็บอกแล้วพอ